ชอบอาจารย์ยอดแบบไหน
ชอบทำได้หลายเสียง
คนนี้แฟนพันธุ์แท้อาจารย์ยอดนะคะเนี่ย
ไม่
ฟังจนกระทั่งอาจารย์ยอดเล่าไม่ทัน เรื่องไหนที่อาจารย์ยอดเล่าสั้น ยายก็จะบ่นว่าโหอาจารย์ยอดขี้เหนียวจังเล่านิดเดียววันนี้ ฟังจนอาจารย์ยอดเล่าไม่ทัน
นัตถิกัมมังสมะพลัง
พอทราบว่าอาจารย์ยอดเสียชีวิตแล้ว
แรงใดในโลกเสมอด้วยแรงกรรมไม่มี
ยายนี่ก็เศร้าสร้อยไปเลยสงสารอาจารย์ยอดอยู่ ว่าเอออาจารย์ยอดไม่น่าอายุสั้นเลย
จะได้เจ็ดสิบเจ็ดทำไมจะตายเร็วนะ
เออทำไมเจ็ดสิบเจ็ดทำไมตายเร็วแล้วเป็นไงบ้างอะ
นึกว่าจะ
อาจารย์ยอดเป็นยังไง ประทับใจแบบไหนเล่าให้ฟังหน่อยสิคะ ชอบแบบไหนชอบอาจารย์ยอดแบบไหน
ชอบทำได้หลายเสียง
อ๋อชอบทำได้หลายเสียง แล้วยังไงอีก
แล้วก็เล่าดีด้วย
โอ้เล่าดีด้วยโอ้ยน่าจะ
นัตถิกัมมังสมะพลัง
ชอบชอบเสียงอาจารย์ยอด
ชอบเสียงอาจารย์ยอดอุนี้ถ้าเราได้คิดทำคลิปนี้
แรงใดในโลกเสมอด้วยแรงกรรมไม่มี
ตอนที่ท่านมีชีวิตอยู่น่าจะเป็นน้ำทิพย์ชโลมใจให้ท่านนะคะเนี่ย ชอบตรงไหนอาจารย์ยอดอีก เรื่องที่เล่าเป็นยังไงบ้าง เรื่องที่เล่าเป็นยังไงบ้าง สนุก หรือ น่ากลัวหรือมีทุกรสเออมีทุกอรรถรส
มีทุกอรรถรส
มีทุกอรรถรส สรุปก็คือ ชอบทุกอย่างเลยของอาจารย์ยอดนะคะ ทั้งเรื่องเล่าทั้งน้ำเสียง
ถ้าไปเล่าให้ใครฟังอาจารย์ยอดตายไปแล้ว
เอาก็ถามว่าจะเอาไปเล่าให้ใครฟัง อาจารย์ยอดตายไปแล้ว ก็ประกาศให้ เอ่อทุกคนได้รับรู้ว่า อาจารย์ยอดเนี่ย นับว่าเป็นปูชนียบุคคลนะคะ ตอนท่านอยู่เนี่ยก็สร้างความสนุกสนานเพลิดเพลินให้กับทุกเพศทุกวัยเลยนะคะเนี่ย ทั้งผู้เฒ่าผู้แก่คนหนุ่มคนสาวนี่นะคะไปไหนๆก็เขาเปิดแต่อาจารย์ยอดนะคะ
นัตถิกัมมังสมะพลัง แรงใดในโลกเสมอด้วยแรงกรรมไม่มี
มีเรื่องเยอะแยะมากมายที่มาเล่าให้ฟังนะคะ แล้วทำเสียงได้หลายเสียงด้วย เพราะท่านเป็นนักพากย์นะคะ แล้วยังไงจะอวยพรอาจารย์ยอดแบบไหน อาจารย์ยอดให้ไป ไปแบบไหน อาจารย์ยอด
ขอให้อาจารย์อาจารย์ยอดไปสู่สุคติ
ท่านเจ็ด
ภพภูมิที่ดี เป็นเทพเทวดา
ยายเก้าสิบสาม เก้าสิบสี่ปี แฟนพันธุ์แท้อาจารย์ยอดนะคะ อวยพรอาจารย์ยอดแล้วนะ นัตถิกัมมัง สะมะพะรัง แรงใดในโลกเสมอด้วยแรงกรรมไม่มีค่ะ ขอขอบคุณอาจารย์ยอดค่ะ ให้ท่านไปสู่ภพภูมิที่ดีด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ